สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคสพารวย channel ครับมื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่บ้านตาฝันแม่นครับ มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายครับ ว่าคุณตาเพิ่นมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับเพราะว่ามื้อนี้กะวันที่30แล้วนะครับ พี่น้องก็ตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ฮะบางครั้งคุณตาเพิ่นก็มีแนวทางดีๆก่อนหวยออกครับ ตามแอดมาครับ ไปฟังนำกันครับ
บัตรแนมซื่อๆ
อ้าวสวัสดีครับคุณตา สวัสดีครับ เอาบัดนี้พี่น้องมาฮอดมาถึงคุณตาแล้ว
นี่ละ
แนวทางก็มีตั้งหลายว่าซั่นแล้วว่า
มาไปจัดแล้ว
อืม
ตาม
เอาเบิ่งเลขข้างคกเลขอันนี้
เอา ข้างคก
โอ้ยข้างคก
วาดรูปมาให้พร้อมตัวนี่
โอ้ยเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมแล้วเนาะ
คางคกอ่ะคือกบนะ
ฮู้ว่าผู้ใดสิมาเบิ่งเด้เนาะ
เป็นเก้าเด้บัดนี้
เลขคางคก
นี่เบิ่งด้วยเห็นบ่เลขเก้าอยู่ในท้องกันครับ
โอ้ย
เห็นตัว92ตัว
หืม
เก้าเก้าตัวหั่น
เก้าเก้า
แม่น99
เวลาเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่น
บ่มีกบตัวหนึ่งกับแม่น 91
เบิ่งได้หลาย เลขแปลกๆนี่เลขพญาคันคาก
พญาคันคากก็คือกบนะ
เนี่ย เบิ่งกันกันดู
อันนั้นทางนั้นแม่นหยังคุณตาหั่นทางนั้น
ฮะ
ทางนั้นแม่นหยังหั่นน้ำตาเทียน
เออเลขกฤษณาน้ำตาเทียนนั่น
ปริศนาน้ำตาเทียน
น้ำตาเทียนน้ำตาเทียนเราเอามาให้นี่
นี่ละอันนั้นเลขพญาคันคาก
ตีเป็น 61ก็ได้69ก็ได้
โอ้ย91ก็มีเลขแล้วอย่างสวยเลย
69ก็ได้61ก็ได้
เลขคางคก
เป็นเลขไทย หรือสิเป็น91
เออนี่ล่ะเป็น
91ก็ได้เป็นตัวเลขไทยเลย
โอ้มีผู้เจอเลขอย่าง
เบิ่งให้ชมแม่นกับแม่นบ่แม่นก็คือบ่แม่น
บ่แม่นมันก็คือบ่แม่นเนาะเอา
เออ
กันมันออกถือมี
บ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัวอื่นเท่านั้นล่ะ
อ้าวแล้วคือเว้าถือแต่บ่ออกตัวนี้
นี่เอามาให้เบิ่งหลายอย่างแต่ว่าเลขแค่ได้หลายอย่างอยู่
งามอยู่
คงคนบ่มีเวียกเนาะ
คนมักตัวเลขเนาะเอาเนาะ
อ้าวเลขอันนี้คำนวณเบิ่งดู
โอ้งวดนี้มีเลขคำนวณนำตัวนี่
อืม
วันที่1มิถุนา
90
เห็นบ่ มักตัวไหน
อืม
อยากเอา
อันเลขล่างมี90กับ98
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
บนมี50กับ58
เดี๋ยวไปเลย
โอ้เลขคำนวณว่าเอานี่
เออเอา
สี่คู่นี่
จะน่าเห็นบ่
หวยคำนวณตาฝันแม่น
เบิ่งดู
พี่น้องก็เขียนไปนำเด้อครับ
เออเออ
หวยคำนวณตาฝันแม่นงวดนี้เรามีหวยคำนวณครับ
ตาฝันแม่นเอาผม เอานี่ให้นั่นนี่สม
โอ้เออเออเออขอบคุณ
โอ้ยเอาว่างข้างหลังเอาว่าง
เขียนอะไรบ่ลุงเล่น
กำลังเขียนเยอะเดี๋ยว
เดี๋ยวไป
กำลัง
มันมีสองข้างเบิ่งเพราะว่าเฮ็ดสองเทีย
เดี๋ยว50 58 90
บนก็สามตัวล่างก็สามตัวทนเหรอ
ขอโทษครับ
98
ลืมมัน
ล่างนี่ใส่บัตรเอา
บ่เห็นบ่หนังสือ
โอ้ล่างเลขคำนวณโอ้อันนี้มาล่างอย่างเดียว
บ่บนหา
บนนี่หา
มันมีบนไม่ล่างดิ
8ล่าง90กับ98
โอ้ยมันอยู่นำกัน
มันอยู่นำกันแต่ว่าบอกบนบอกล่างไว้อยู่
ครับครับ แนวทางเลขบน50 58ล่าง บนสองคู่ล่างสองคู่ ล่าง90กับ98ครับบ่หลายบ่หลาย
บ่หลาย
ง่ายๆเลขตาฝันแม่น
แต่ว่านี่หลายแน่เนี่ยมันเป็นเลขสามคู่บนกระไดล่างกระไดนั่น
อันนี้
สองเทีย
คำนวณสองเทีย
อันนี้คำนวณด้วยกันบ่าว
เดี๋ยวกันคือเก่าของคนผมมีเรียกเนาะ
เอาแนวทางพี่น้องมักชุดใดก็จักเอาเด้อครับ
อันนี้ชุดมีสอง
มักว่าเก็ดหนึ่ง
แรก
ผู้เฮ็ดนี่มักแต่ดิ
ที่หนึ่ง
ผมก็มักคือกันครับ
7150นี่มักแท้
มาแทนบ่
สอง
สามคู่
เพื่อย่านแต่มันใส่หา
71 72 73บนมันว่าเอาเนี่ยสามคู่นี่บน
มันบนบอกบนบอกล่างไปจะดอก
ครับ
47 48 49
ล่าง47 48 49
7 48 49 นี่นะ
เอาก็เข้ากันกับคุณยายพอดีตัวนี่
เนาะ
แต่เขาเลขฟันของย่ายพอดีเลย
994
แย่แล้วบ่
ครับแล้วชุดนี้
แสนว่าเลขฝันนี้เป็น
แบบนี้ยังข้างคก ข้างคกกำลัง
นี่เด้อสาระเลขฝันเด้อมันฝันสองเทียดิ
ครับ
ฝันเทียที่แรกก็จะมีเลขสามตัวนี่ตีไว้นี่904
904เลขฝัน
บาทนี่ก็มาตีเป็นเลขสองตัว90 04 41
90 04 41
บาทนี่มาฝันแค่สุดท้ายนี่
ล่าสุดมันบ่
957
นั่น
ได้สามตัว957บ่
เห็นเลขสามตัวน้ำ957ตีเจ้าของเป็นเก้าเด้
ครับ
บาทนี่95 57 56นี่เท่านี้นั่น
ล่าสุด
95 57
ฝันจังไดฝันจังไดตีความฝันให้ฟังแหน่
ที่เว้าให้ฟังดอกความฝันน่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วสิเว้าความฝันให้ฟังอยู่
มันแยกเว้าบ่ได้นะ
ครับ
มันหลายมันเว้า
เอาทีละตอนครับ เดี๋ยวเราสิเว้าให้พี่น้อง FC ฟังอยู่
ได้แล้วมันบ่
แล้วครับอีหยังเนี่ยเดี๋ยว
เบิ่งเด้อสิเว้าฟัง
เราความฝัน
อันนี้นี่ อันนี้นี่ศูนย์
904
เนี่ย ศูนย์นี่ ผู้ ศูนย์ไหนผู้นี้ก็ตายแล้วดิ
อืม
ครับ
แต่ว่าผู้นี้ก็ตายแล้วนี่
โอ้
ก็เลยตี 904บาทนี่เฮ็ดเลข
90 90
สองตัวก็ตีเอา90เพราะว่าศูนย์หลายเด้
ศูนย์แห้ง
ศูนย์แห้ง
อาจสิมาเนาะ
นี่ละ ก็เลยมาตีเอาเป็นเลขสองตัวนี่อยู่สามคู่เลย
90 04
เพื่อเป็นสี่ บาทนี่อันนี้ได้บาทหนึ่ง อันนี้สุดท้ายนี่ ตีใส่เจ้าของเป็นเก้า
สุดท้ายล่าสุดมันบ่ครับ
บ่ฝันอีก
บ่ฝันอีกมันบ่เอา
บาทนี่
เน้นเน้น
มาตีมือเป็นห้า
โอ้
มาตีบักหอยนี่เป็นเจ็ดบักหอยจูบเลย
โอ
อื้ ม
หรือมันจะเป็นหกจังนี้แต่ว่าหาเฮ็ดไว้อยู่5 6บ่5 6เฮ็ดไว้อยู่ เกี่ยวไว้เพราะว่า
57 56
มันเป็นอาชีพ บ่ล้วนตอนที่มันไล่เห็นกะสิหัวขวนชื่อประจักษ์
ครับบ่เป็นหยัง
แต่จอน รู้จักตาจอนบ้านโน่นบ่
ครับครับครับฮู้จักครับแต่จอนบ้านโน่น
แต่ว่ามากับเมียเราดิ
ครับ
กับลูกผู้หญิงสองคน แต่ว่าอีหนึ่งน้อยอีหนึ่งใหญ่ แต่ว่าเว้ากันกับตาตอนนั้น ถ้าเจ้าสิไปลงไปงุ้มบักหอย บัดเลี้ยวไปพน้ำแกงผุน บ้านนี้มันตอนมีโคกไม้โคกหนึ่งอยู่หันเว้ากับตาจอนน่ะว่า พาเขามาหาบักหอยว่าซั่น
อืม
บ้านนี้แม่กับลูกลงไปหาอยู่ห่างแง่งงอบ่ได้งุ้มเด้
อืม
แง่งงอหาเอาน้ำพอเพียง น้ำแกง
อืม
อืม
คอยเป็น บอกกับตาจอนจังมันลงไปหาเมียให้บ่ลงคอยไปเอามือค้ำเอามือค้ำโคกไม้โคกหนึ่ง คอยไปค้ำเอามือค้ำเบิ้งนั่นแม่กับลูกหาบักหอยนั่นล่ะ
โอ้ เออ
เดี๋ยวไปจังซั่น เอ้า ไม่นี่หยังว่าซั่น มาเบิ่งมือก็บ่มีนั่น
อืม
คือเป็นน้ำหนามว่าซั่นเบิ่งบักหอยจับอยู่กกไม้กกข่อยไปยืนค้ำจังซี่
ครับ
เบิ่งพวกนั้น พอแล้วมือไปค้ำกกไม้ข่อยเฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม
มันสิเป็นขี้อยู่ว่าจังซี่
อืม
เอามือค้ำกกไม้
มันเป็นเลขตัวไหนตัวนี้มันเนี่ย
บาดนี้เอามันหยังว่าซั่นเดี๋ยวเบิ่งบักหอยจับทับลาบบักหอยจูบจับอยู่กกไม้กกนั้น
อืมหอยก็สิห้าสิหกขึ้น
ห้วย
เดี๋ยว
ตัวนี้เนาะ
บาดนี้ อีนี่น้อยมันหาบักหอยน้ำแม่มัน บ้ากำมาบอกหอยสินี่
เออ
กำมาบอกหอยยกกไม่มันบอกหอยจูบ กำเลยสิดึกมาซื้อหนาอีนี่น้อยสินี่
ครับ หวยมันก็เก่าเซียนก็กำ
บ่มันโยนจังซี่ดิดึกพวดไปซั่นน่ะ กาว่ามันมาฮอดแต่มันสิเห็นบักหอยดึกไปมันก็สิเก็บเอาล่ะติว่าซั่น หูเมียพอดี
โอ้บาทนี่ก็ลงมาเป็นตัวเลขบาท
ก็เลยมาเตียวข่อยนี่เป็นเก้ามือเป็นห้าบักหอยนี่เป็นกาเป็นห้าเป็นหก
เป็นห้าเป็นหก
ได้แล้วบักหอยจูบเป็นเจ็ดว่าซั่น
หอยเป็นหก
ครับโอ้ก็เลยตีเป็นเจ็ดนำ
ห้อย 957 956ท่อนแล้วครับว่าซั่นแล้ว
แม่ น่ะ จัดไปจัดไป
957 956
ก็เลยเฮ็ดไว้ซะล่ะ
957 956
ถ้าเลขสองตัวไว้นี่
อันนี้ล่าสุดแล้วครับ
95 57
756อย่าลืม
ครับ
56เฮ็ดไว้อยู่
ครับครับ
อันนี้มันชวนตั้งหาเราบ่ฟังอะไรอันนี้ก็ได้ มันก็ฝันจังซี่ฝันเห็นอันแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยมันตายแล้วล่ะ
แต่ว่าสิมีอยู่ในหนีมันนะ
แต่ว่าอัน แต่ว่าหังสวน
ศูนย์ครับ
ก็สวนให้ผู้นี้ละ
ของพ่อลุงเขียนมนต์ให้พูด
สวนให้ผู้หญิงนี่ละ มันสวนหลาย
904บ่
904
โอ้ผู้หญิงเป็นสี่บ่
เหตุไว้แล้วมาตีเป็นเลขสองตัว90แล้วก็
04
04หามันมาเป็นหนึ่งก็เอา41ไว้ซะว่าซั่นดอก
มันสิวนอยู่นี่ล่ะพ่อเห็นบ่มันสิวนอยู่ในนี่เห็นบ่
ฮะ มันวนอยู่นี่เฮ็ดกระดาษมัดเป็นหัวบนมือนี่
เออ
นี่ละ
วนอยู่ในนี่ล่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับตัวเลขมันก็ ให้เฮาเลือกเอาว่าซั่นคุณตา
อันนี้โค้ง
มัน
แล้วว่า
สุดท้ายเด้อ
ให้เรียกเอามันใจตัวไหน
ให้เลือกเอา มักชุดใดให้เลือกเอาว่าซั่น
เพราะว่าผู้ฝันมันก็คือกัน
เรามาตีความฝันก็ออกมาคล้ายๆกันหมด
กับผู้ฝันนี่ ไหวมันใจกับ95กับว่า
ผมก็ว่าอยู่ในนี่ละ
95กับ57 ท่อนแล้ว56ท่อนแล้ว
แม่น 56 57
เอาเป็นฝันแนวนี่
ต่อไป
แต่ว่าตัวนี้จะฝันว่าศูนย์นี่ก็มั่นใจ90กับ04 เท่านั้น
90 นี่มา90นี่มาแท้เลย
เนี่ย
ศูนย์คักว่าดิ
ศูนย์
อาจจะเป็น04ก็มี
อาจจะเป็น04กันทั้งประเทศว่าอย่างนั้นนั่น มันสิแม่นอะไรเลย
เอารถ 90 04
มางมเฮ็ดอยู่ว่าซั่นโอ้ยมันก็โง่มากคือเก่า
มันก็เลยได้หลายชุด
มาเข้าตัวนี้คือเก่า
งูมาตัวเก่า
อยู่ในนี่มีครบ
โง่ขึ้นมาคือเก่า
เด้อพี่น้องมีทั้งน้ำตาเทียนมีทั้งความฝันมี
อาจจะเป็น 09 ก็ได้
อยู่นี่แหละว่าซั่นดอก
ฝันหลายก๊อกครับก็เลยหลายตัวแน่งวดนี่
บ้านนี้ บอกได้ไปซื้อ971เขาบ่ขายให้เลย
เนี่ย
กลับขึ้นมาซื้อมือนี่
โอ้มื้อนี่บ่971เขาบ่ขายให้เลย
971เขาบ่ขายให้เลย
แม่น 71เขาบ่ขายแล้ว
ตัวโลดว่าซั่นดอก
แม่นอาจารย์มันถือกันบ่ป๋า
มันถือบ้านในของอัน90เจ้าซื้อบ่
แต่ว่า956นี่ผมก็ยังสนใจอยู่เด้956นี่แม่พ่อ
นี่เด้
เลขอีหยังเลขข้างคก
96
นั่นเด้มาแล้ว6นั่น
นั่น
96นั่นมาคือกันน่ะ
เบิ่งโลด นี่ฮอดพญากันคาก99พุ่นน่ะ เบิ่งอะดูอยู่ท้องแล้วหั่นน่ะ
เก่าเก่าแล้วอยู่ท้อง
ตี เป็น91ก็ได้นะครับนี่ตัวนี้ครับเนี่ย
อืม อืม
เลขไทยเด้อ 91
อืม เป็นเลขไทย
อืม
อย่ามองขามนะครับเนี่ย
<laughs> คิดว่าแตะเลขหกตัวเดียวแม่นหาตัวนั้นมันเป็นเลขเก้าก็ได้ดิ
อาจจะเป็น หรืออาจจะเป็นเลขอาราบิก 69
อ่า อ่า นี่ก็เลยมาเฮ็ดอันนั้น
อันนี้เป็น
69
มีทั้งข้างน้ำตาเทียนมีทั้งข้าง
เฮ็ดออกมานี่แหม
อันนี้
คก
มันจะเป็นเก้าก็ได้
อันนี้มีอีกหนาหนึ่งเด้
ครับ
ก็เลยเฮ็ดคิดว่าหัวมันเป็นสาม
ครับ
นี่เลขคำนวณ
บ่ว่าซั่นก็เลยไปเฮ็ด31ไว้ใต้
โอ้
นี่
กับยายแล้วฝัน
กันมันวะ
เออเฮ็ดเป็น31บ่มันสิเป็นสามจะบอกว่าซั่นสามอย่างก็มาทางนี้
เอา
มันเป็นตีลังกานะ
ชุดนี้เป็นเลขคำนวณของตา
สิ
เออ
ฝันแม่นเด้อครับแคปหน้าจอ
เป็น 30ก็ได้ 31
เออ
ไว้เบิ่งครับ
ก็ได้
เออ แม่นแม่นตีเอา
พี่น้องเฮา
เลข
ตีเอา
แคปหน้าจอไว้ครับ
ทะเบียนรถมอไซค์
อืม
แคปหน้าจอเอาไว้ครับ
นี่ นี่ละเด็ดก็ได้
30ก็ได้สัก
มีทั้งคำนวณมีทั้ง
แต่ว่า 30มีที่
พญาคางคกโอ้มือนี่
มือนี้มีครบมือนี่
ได้ครบสูตรเลขโค้งสุดท้ายของคุณตาครับ
นี่เขาล็อกปั๊บเลย 30
วันนี้ได้ครบ เขียนอีก
เลขฝังของคุณยายกับ49เด้อครับ49
เลขคันคาก มาแน่9จับใส่เอา
บอกโดนเดี๋ยวนี้เก่าเก่าตี
มาแน่
โอ้แม่นอยู่นี่เนาะปีนี้มันออกแต่เลขบ่ใครออกนะพ่อออกแต่เลขออกยาก
อืม อืมเออ แม่น
91นะครับอย่ามองข้าม91
โอ้ย91เนี่ยตัวมันเป็นตัวมัน
<laughs> ตัวมักเก่าหนึ่ง
90 ก็ได้
91 90เนี่ยมาซื้อสองตัวเท่านี้ว่า
ซื้อสองอ่ะย่างเนี่ย90 91นี่แหละครับ
กันเลขกัน
กันนะ
กันเลขที่ศูนย์ก็มีสี่ ต้อง40แต่ว่ามันใจคักมัน90
มักคักอีหลีบ่ป๋า
<laughs> มักคัก90
น่าได้ละจิบ
90 0คัก0แอนบ่
เขียนบ่ได้เขียนน้ำ
โอ้ ยศูนย์จนราคาพุ่นแล้ว
แน่เลย 90จัดไปครับ90เป็นแนวทางให้
อัน
FC นะครับ
ครับชุดนี้นี่มีหลายครับอันนี้
มันหลายแนวเบิ่งหลายแนวเห็นมันเฮ็ดหลายแนวเฮ็ดโพด
ฝันล่าสุดก็มีน้ำตาเทียนก็มีฝันก๊อกแรกครับมันมี
วนอยู่นี่ล่ะ ป๋าวนอยู่นี่ล่ะผมว่าน่ะ
สองก๊อกสามก๊อกครับ
แต่ ว่าเลขกันนั่นเนี่ยมันได้
แคปหน้าจอเอาไว้ครับเป็ดเบิ้งเองครับ
มีฮอดเลขธูปพุ่นเด้
เลขทูป เลขทูปอีหยังครับว่า
เลขธูปประจูดอยู่
ยังไม่ได้จุด
เลขธูปประจูดอยู่
จุดอยู่
มันเป็น
อ๋อ
ตัวเน้นตัวหนัก90เม็ดเดียวสันละวา แต่ว่าเห็นพี่น้องก็ที่เห็นว่าหลายตัวเนาะ แต่ว่าตัวเน้นนี่ดีขีดเส้นใต้เห็นนะ 90ตัวเดียวครับ
แต่ว่าตัวนี้ไปซื้อบ่ได้หรอกเด้อ
71นี่ซื้อบ่ได้แล้วว่าซั่นเราว่าให้ย้ายไปซื้อแล้วเขาบ่ขายแล้วว่าซั่น
ซื้อบ่ได้ก็ไปซื้อ90เนาะ
เลขศูนย์ยกกลาง
904 409
แคปไปเด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับ
เพราะว่า ไอ้เท่าน่ะมันศูนย์หลายเด้ก็จะว่าศูนย์ยกกลาง
940อาจจะเป็นได้บ่
ฮะ
หน้านี่มีเลขฝันเลขน้ำตาเทียนครับ
เออ
940ได้
490ก็ได้คือกัน
เออ
หน้านี่มีฝันกับน้ำตาเทียนครับ
ตัวนี้ละ ตัวนี้ละแม่ข่อยซื้อ
ฝันกับน้ำตาเทียนครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
ถือมอเตอร์ไซค์2 คัน ท้องอีก11 บาท อ๋อบัดอ๋อย้ายออกไปแล้วเนาะ
บ่แม่นเอาไปไว้ในรถอีหลีตัวสูง
เออ
แต่ว่าบักสีดานี่ยายเอาให้
บักธิดาไหม
ผมก็ว่าผมนี่แหละ
เด้อก็มันบ่ฝันเกี่ยวเด้
เออบ่ฝันบ่หยังเลย
บ่มันบ่ฝัน
ยื้อซื้อกับออก
หน้านี่เป็น
แต่มันออกหลายเที่ยแล้ว
เลขฝัน
เออ
ขั้นใดก็ได้
ของคุณตาฝันแม่นนะครับมีทั้งเลขฝัน
ย้ำบ่ซื้อบัตรออกได้บัดเนี่ย
เออ
เป็นไปยังสั้นเนี่ย
มีฝันมีน้ำตาเทียนครับ ฝัน สุดท้ายครับ อยู่ล่างสุดกับฝันสุดท้ายเด้อครับ
โอ้ เลข เฉียดข้างคากนี่ครับ
ผมย่านออก16อยู่
คิดว่า
กบกบกบ
เดี๋ยว
ต้องซื้อขึ้นเนื้อเป็น76
ท้ายคลิปมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC บ่น้อคุณตา
บอกคนยังบ่ตายนี่ซื้อ
โอ้แต่มีแต่ตานี่ละกะว่าแม่ละก็ให้ใน ว่าก็คือให้โชคดีสุผู้ทุกคนให้เป็นที่ความมุ่งมั่นปรารถนา ที่ต้องการว่าอยากโชคอยากหมานขอให้แม่นเด้อขอให้คิวให้แจงเด้อ
สาธุ
ปูดำนี่ก็ขอให้ออกมาเป็นความจริงที่ฝันไปแล้วนิมิตไปแล้วที่มาบอกให้แม่นเด้อให้โดยโชคได้ใส่ ให้ ได้คือจังความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้เลขเขาแน่ต่อ คันเลขเขาผู้ฝันผู้ตีก็ดีใจนำ
ผู้ฝันก็ดีใจมันว่า
ผู้ฝันก็ดีใจมีกำลังใจ
อันเลขเขาก็อยากให้พี่ให้น้องเพิ่นโชคเพิ่นหมานนำเนาะ
คันเลขเขาก็ได้ก็ขอให้แม่นจังโศก <laughs> ได้จังก้วมเบ้าแน่ต่อ
ครับ
สาธุ
ครับสาธุสาธุ
ก็จะให้พี่ให้น้องได้เถอะเด้อเบ้าวันสิก็ได้